สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้วันอาทิตย์ ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 4 มิถุนาคม 2566 แรม 1 ค่ำเดือน 7 ปีเถาะ หลายคนว่าเฮ้ยมันยังไงวะบุญรวี 4 มิถุนาคม โธ่ก็ให้มันทันสมัยแบบนายกสิว่าที่นายกคนที่ 30 ก็คุณพิธาเขายังพูดเลยมิถุนาคม ผมก็เลยเอาอย่างมั่งเพื่อให้มันทันสมัยใหม่เสมอครับ เอาอย่างนี้วันนี้ มันเป็นเรื่องของการเตรียมตัวที่จะขึ้นเป็นนายกคนที่ 20 แล้วมันไปไกลครับไกลที่จะต้องคิดบัญชีกับ3ปอ อย่างที่สสรังสิมันต์โรม ได้ประกาศไว้ ว่าบันได3ขั้นที่จะคิดบัญชีลุง ได้ จัดอันดับไว้เรียบร้อยแล้ว ว่าจะติดคุกหรือว่าลี้ภัยเอายังไงตู่ เอายังไงตู่ คือบทสรุป ลงจากหลังเสือ เขาบอกต้องฆ่าเสือ การลงจากหลังเสือ ได้อย่างสง่างามเรื่องนี้ก็แล้วแต่ ว่าจะลงกันยังไง กรณีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ท่านทั้งหลาย อดีตนายกหลายคนเนี่ยเวลาลงจากหลังเสือ จะบาดเจ็บตลอดครับ เราก็ลงให้เป็นสิ ฆ่าเสือก่อนไหมล่ะ คือการทำรัฐประหารหรือการปฏิวัติรัฐประหารเนี่ย ว่ามันยากแล้ว แต่การลงจากหลังเสือยังไง ที่จะไม่ให้ถูกเช็คบิลยิ่งยากกว่า เกี่ยวกับสถานการณ์ที่ดูเหมือนว่าพลเอกประยุทธ์จะตกเป็นรอง ซึ่งไม่เพียงแต่ปมแก้มาตรา 112 เท่านั้น ที่ประกาศชัดว่าขวางเต็มที่ แต่หมายรวมไปถึงร่างกฎหมายอื่นอีก 45 ฉบับของพรรคก้าวไกล ถ้าปล่อยให้เข้าสภาเมื่อไหร่ ย่อมหมายถึงภัยอันตรายต่อผู้ที่เกี่ยวข้องที่ทำรัฐประหารทุกคน ทีนี้กลเกมการเมืองครับ เวลานี้อยู่ในช่วงชิงไหวชิงพริบ โดยขั้วอำนาจใหม่ คือขั้วอำนาจก้าวไกลและเพื่อไทย ตอนนี้เร่งระดมเดินสายพบประชาชนตะวันออกเหนือตกใต้ เรียกว่าเดินสายพบปะพี่น้องประชาชนภาคประชาสังคมภาคธุรกิจขนาดเล็กขนาดใหญ่เพื่อจะแลกเปลี่ยนความคิดการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและให้เห็นภาวะความเป็นผู้นำของพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ที่พร้อมจะขับเคลื่อนประเทศ ควบคู่ไปกับการเดินสายปลุกพลังมวลชนหลายจังหวัด ให้เป็นเกราะคุ้มกัน ถ้าประยุทธ์เล่นตุกติกนอกกติกา14 ล้านเสียงมาอันดับหนึ่งอย่าตุกติก เขาประกาศอย่างนั้น ส่วนขั้วอำนาจเก่า ตอนนี้นิ่งเงียบเหมือนเต่าหดอยู่ในกระดอง นิ่งเงียบ สยบความเคลื่อนไหว เหมือนกับหน้าฉากเหมือนกับยอมจำนน แต่ลับหลัง แน่นอนครับ แน่นอนลับหลังระวังให้ดีเหมือนกัน เขาจะอาศัยกลไกทางกฎหมายเดินเกมเพื่อสกัด เพราะถ้าหากปล่อยให้พรรคก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาลสำเร็จพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกคนที่30ได้สำเร็จ โอกาสที่ร่างกฎหมายหรือมรดกคสช.จะถูกผลักดันเข้าสภา แล้วเป็นไปได้สูงครับท่านทั้งหลาย เพราะตามนโยบายของพรรคก้าวไกลที่ประกาศเดินหน้าผลักดันร่างกฎหมายอย่างน้อย45ฉบับ นอกเหนือจากข้อตกลงที่ลงนามกับพรรคร่วมรัฐบาล8พรรค ถ้าผ่านระบบนิติบัญญัติของรัฐสภา โดยเฉพาะในหมวดที่มี11ฉบับซึ่งหนึ่งในนั้น มีพระราชบัญญัติอะไรครับ พระราชบัญญัติยกเลิกประกาศและคำสั่งคสช.และยกเลิกพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมคดีการเมืองโอ้โห คุกคุกคุกจะทำได้นะ นี่ โดยร่างกฎหมายที่ว่าเนี่ยนะครับ ซึ่งเคยตีตกมาแล้วเมื่อปี 2564 ฉบับแรกนะ สภามีมติไม่เห็นชอบร่างพระราชบัญญัติยกเลิกประกาศและคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.และคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ขัดต่อหลักสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตย เสนอโดยใครครับโดยจอห์น อึ้งภากรผู้อำนวยการโครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อกฎหมายประชาชนหรือ iLaw ตกด้วยคะแนนเสียงเท่าไหร่ครับ คะแนนเสียง234กับ162งดออกเสียง3ไม่ลงคะแนน1นี่ฉบับแรกนะพอฉบับที่2สภามีมติไม่เห็นชอบพระราชบัญญัติยกเลิกประกาศและคำสั่งคสช.อันนี้เสนอโดยตัวแสบเลยครับ ตัวแสบนะแสบคือว่าแสบ ในทางแสบสันสนั่นซวง ให้คสช.ผวากันมันต้องเจอปิยบุตรอาจารย์ป๊อกของเรา อาจารย์ป๊อกไม่ไว้หน้าใครทั้งนั้นแหละครับ อาจารย์ป๊อกเป็นคนเสนอครับปิยบุตรแสงกนกกุล ด้วยคะแนนเสียง229ต่อ57งดออกเสียง4ไม่ลงคะแนน2ก็เลยคว่ำ ความคิดนี้ยังอยู่ครับ นะ ตอนนั้นนะครับได้แบ่งคำสั่งประกาศคสช.ออกเป็น4หมวด ที่บอกว่ากระทบสิทธิเสรีภาพ มีอะไรบ้างครับอย่างเช่นอันที่หนึ่ง จำกัดเสรีภาพการแสดงออกของประชาชนเช่นห้ามชุมนุมทางการเมือง5คนขึ้นไป นะ ที่ไม่มารายงานตัว ก็เจอคุก อันที่สองกระทบต่อสิทธิในกระบวนการยุติธรรมเช่น พลเรือนต้องไปขึ้นศาลทหาร ให้อำนาจทหารตรวจค้นจับกุมควบคุมตัวได้7วัน หลายคนโดนมาแล้วอย่างจาตุรนต์ฉายแสงเจอมาแล้ว อันที่สามจำกัดเสรีภาพสื่อมวลชนเช่น ระงับการให้บริการส่งข้อความเชิงปลุกระดมยั่วยุสร้างความรุนแรงต่อต้านของคสช.อันที่สี่ อันนี้สำคัญ ละเมิดสิทธิชุมชนและสิ่งแวดล้อมเช่นปฏิบัติการทวงคืนผืนป่า ตั้งคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษนำที่ดินสาธารณสมบัติ มาทำเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ7จังหวัดครับ ยกเว้นการใช้ผังเมืองรวมสำหรับกิจการบางประเภทเช่นโรงไฟฟ้าขยะโรงไฟฟ้าชีวมวล แล้วก็โรงกำจัดขยะและอื่นๆถ้า รัฐบาลพรรคก้าวไกลผลักดันพระราชบัญญัติยกเลิกประกาศคำสั่งคสช.ได้สำเร็จ มันจะส่งผลยังไงครับ มันจะส่งผลให้กฎหมายต่างๆถูกยกเลิกทั้งหมดนะท่านทั้งหลาย กฎหมายถูกยกเลิกทั้งหมดทุกอย่างมันก็จะวกกลับมาใช้กฎหมายตัวเดิม ฉะนั้นเหตุรัฐประหารเมื่อปี 2557 โดยพลเอกประยุทธ์เนี่ย มันเปิดทางเอาผิด คณะรัฐประหารทั้งคณะนะครับ และผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดตามมาตรา 113 เพราะเป็นกฎหมายที่มีอยู่ก่อนที่จะยึดอำนาจ ฟังให้ดีนะครับ โดยมาตรา 113 เขาว่าไงเอ้าผมเล่าให้ฟังต่อ เขาบอกว่า ผู้ใดใช้กำลังประทุษร้าย หรือขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายเพื่อ 1. ล้มล้างการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญ 2. ล้มล้างอำนาจนิติบัญญัติอำนาจบริหารหรืออำนาจตุลาการแห่งรัฐธรรมนูญ หรือให้ใช้อำนาจดังกล่าว ไม่ได้เนี่ย อันที่3แบ่งแยกราชอาณาจักรหรือยึดอำนาจปกครองในส่วนใดส่วนหนึ่ง แห่งราชอาณาจักรผู้นั้นกระทำความผิดฐานเป็นกบฏ ต้องระวางโทษประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิต ฉะนั้น บทเรียนทั้งด้าน การศึกษาและสงครามของทหาร ย่อมมีการประเมินถึงการป้องกันตัวรองรับ การเช็คบินที่จะเกิดขึ้นในอนาคต พลเอกประยุทธ์ก็เขาก็รู้ตัวดีครับ และก็พูดทีเล่นทีจริงถึงประเด็นที่ว่านี้หลายครั้งว่าการลงจากหลังเสือได้อย่างสง่างามเรื่องนี้ก็แล้วแต่พวกเรา ผมก็ลง เหมือนคนเดินดินปกติ ส่วนกรณีที่ผ่านมาอดีตนายกหลายคนเวลาลงจากหลังเสือเนี่ย จะบาดเจ็บหลายคน เราก็ลงให้เป็นสินะลงให้เป็นจะลงจากหลังเสือก็ต้องฆ่าเสือก่อน <laughs> ประยุทธ์บอกต้องฆ่าเสือก่อน งานนี้ เหมือน อะไรครับเหมือนหนังครับเหมือนหนังดูให้ดีผมจะล้วงเบื้องลึกให้ฟังกัน ฉะนั้นต้องมาลุ้นว่าวิบากกรรม ของพิธาลิ้มเจริญรัตน์จะฝ่าไปถึงเก้าอี้นายกได้ไหม เพราะด่านหินมีตั้งแต่อะไรอย่างหุ้นสื่อ หรืออุปสรรคจากกลไกสวโหวตเลือกนายกต่อประเด็นแก้มาตรา 112 สถานการณ์นับจากนี้ไปน่าจับตาครับท่านผู้ชม เพราะว่าเกมการเมืองจะออกมารูปไหน และเป็นไปตามที่พลเอกประยุทธ์คาดหวังไว้หรือไม่ น่าจับตาก็แล้วกัน ทีนี้วันนี้ เขามีการไล่กันยังไง <laughs> การไล่ไปยังไง เมื่อวานนี้ รังสิมันต์โรม ว่าที่สสและชนทิชาแจ้งเร็วว่าที่สสพรรคก้าวไกลพาไปยื่นร้องให้คณะกรรมการตุลาการศาลยุติธรรมสอบวินัยรองอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญา ที่ให้เร่งรัดนัดสืบพยานคดี112ของนางสาวชนทิชาซึ่งเป็นว่าที่สส <laughs> ก็ต้องบีบกันบ้างแล้วครับ <laughs> บีบไข่กันบ้างละ <laughs> บีบไข่ผู้พิพากษา <laughs> ไม่เคยโดนบีบไข่มาเจอก้าวไกลแล้วโดนบีบไข่เป็นไงพี่ เอา ทีนี้ภาคประชาชน วันนี้ผสมโรงด้วยโอ้โหเขาทำกันเป็นขบวนการนะ พิธาเดินสาย4ภาค ภาคประชาชนเตรียมไว้แล้ว นะเมื่อวานนี้ที่สถานอนุสรณ์สถาน14ตุลาสี่แยกคอกวัวกรุงเทพเนี่ยนะ เขามีภาคประชาชนเขาออกมาแถลงข่าว เตรียมจะยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ให้ถอดถอนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะรัฐมนตรี เรื่องอะไรครับ เรื่องจงใจฝ่าฝืนบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ เป็นการฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรงในการออกพระราชกำหนด เลื่อนการใช้พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายหรือพระราชบัญญัติอุ้มหาย4มาตราออกไปโดยไม่มีอำนาจทำให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรง นี่เป็นการลุกของคุณอดุลเขียวบริบูรณ์ประธานกรรมการญาติวีรชน ปี 35และก็ผู้สูญหายโดยไม่รู้ว่าหายไปไหนอุ้มหายยังไง ก็ เป็นเรื่องที่เขาจี้ว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้เนี่ย นายกอย่าอยู่เลยต้องลาออก ต้องลาออก นะ ตอนนี้นายกบอกรักษาการอยู่รักษาการก็ลาออกได้ แล้วเขาก็เตรียมที่จะยื่นปปช.ที่จะแขวนครม.ชุดนี้ จะแขวนครม.ชุดนี้ครับแขวนไว้ไม่ให้ทำงานเขาว่างั้นนะ นี่ตามข่าวที่มันรุกเข้ามามากมายก่ายกอง ซึ่งตอนนี้เป็นการปะทะกันระหว่างสายประชาธิปไตย กับสายอนุรักษ์นิยมหรือสายสืบทอดอำนาจจากเผด็จการ ทีนี้ คดีต่างๆของประยุทธ์ใน7ปีเนี่ยท่านทั้งหลายที่มีชนักติดหลังที่อยู่ในศาลปกครองนี่21คดีครับ21คดีครับ ท่านทั้งหลาย คือ 6-7 ปีที่ผ่านมาเนี่ย พลเอกประยุทธ์จะพ้นมลทินทุกคดี แต่ปัจจุบันมีคดีที่อยู่ในระบบศาลปกครอง21คดีผมเล่าให้ฟังหน่อย 1. ศาลปกครองอุดรธานี หมายเลขคดีดำบ 1/2561 อันนี้ยังไม่ออก คดีหมายเลขคดีแดงผู้ฟ้อง นะก็คือนายธิรักษ์ศรีชมพูกับพวก2คน คดีกรณีพิพาทเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ของรัฐออกคำสั่งโดยมิชอบด้วยกฎหมาย อันที่2คดีปกครองกลางครับนางสาวสุดารัตน์บุญมาทัน ก็หน่วยงานปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐกระทำการโดยมิชอบด้วยกฎหมาย คดีที่3ผู้ฟ้องคือนายบุญสุธีจีระวงศ์พาณิชย์ คดีพิพาทเกี่ยวกับหน่วยงานปกครองหรือเจ้าหน้าที่รัฐกระทำโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย คดีที่4ศาลปกครองกลางเหมือนกันครับ ผู้ฟ้องคือนาง กลองแก้วศรีพระรามคดีพิพาทเกี่ยวกับหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่รัฐกระทำโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย คดีที่5ที่ศาลปกครองกลาง คือนายภัทรยศ เกี่ยวกับหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐกระทำโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย คดีที่6ที่ศาลปกครองจังหวัดระยองครับ คดีผู้ฟ้องคดีคือนางสาวเพ็ญประภาหากระสัง คดีพิพาทเกี่ยวกับความรับผิดชอบทางหน่วยงานการปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐอันเกิดจากการใช้อำนาจทางกฎหมาย อันที่7ศาลปกครองสูงสุด ก็มีคดีนายประทีปนิลวรรณกับพวก281คน 281 คนฟ้องคดี ซึ่งได้รับความเดือดร้อนเสียหายจากการที่จะเวนคืน ที่ดินในเขตห้วยขวางบางกะปิและเขตสวนหลวงเขตสะพานสูงเขตมินบุรีดำเนินการสร้างรถไฟฟ้าสีส้มศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยมินบุรีสุวินทวงศ์ อันที่8ศาลปกครองกลาง อันนี้ยังไม่ออกคดีหมายเลขแดงนะครับ ฟ้องคดีพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน คดีพิพาทเกี่ยวกับหน่วยราชการครับสุรเชษฐ์หักพานฟ้องนายกนะครับ ทั้ง8คดีอันนี้คาอยู่คดีที่9คดีที่9ก็เหมือนเดิมฟ้องคดีที่10ที่11ที่12ผมคงไม่อ่านหมดหรอกครับที่13ที่14ที่15ที่16ที่17ที่18ที่19ที่10 21คดี ประยุทธ์เจอ21คดี อันนี้เป็นคดีศาลปกครอง แล้วยังมีคดีอื่นอีก ยังมีคดีอื่นอีกอย่างเช่น คดีเหมืองทอง ซึ่ง เมื่อรัฐบาลทิมพิธา ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีหรือเป็นรัฐบาล ก็ต้องเจอคดีนี้อีก ที่เอาที่ดินต่างๆไปมอบให้กับเหมืองทอง อัครา เพื่อให้พ้น จากความผิดที่ใช้มาตรา 44 นี่แหละตรงนี้แหละครับ ตอนนี้เขายังไม่ถอนคดีนะฮะ อยู่ที่สิงคโปร์ อยู่ในศาลอนุญาโตตุลาการ เรื่องนี้เจ็บหนักเพราะหลายหมื่นล้านเหลือเกิน หลายหมื่นล้านเหลือเกิน ทีนี้มาดูในซีกคุณประยุทธ์จันทร์โอชาหรือพลเอกประยุทธ์ หรือว่าพี่ตู่เตาอังโลของผม เราต้องเสนอข่าวอย่างเป็นกลาง ฟัง ว่าเขาว่าไง นายกประยุทธ์บอกว่าผมเนี่ยถูกตรวจสอบตลอดถูกฟ้องเป็นร้อยคดี บัญชีทรัพย์สินผมแจ้งไปแล้วที่ปปช.แล้ว หน่วยงานไม่เปิดเผยเองอ้าวโบยไปนู่น นายกได้ตรวจบอกว่าได้ตรวจสอบตลอดที่ผ่านมาถูกฟ้องเป็นร้อยคดี แจ้งบัญชีทรัพย์สินต่อปปช.แล้วแต่ทางหน่วยงานไม่เปิดเผยเอง ทีนี้ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย พลเอกประยุทธ์ ก็ได้ชี้แจง ในการประชุมสภากลาโหมก็พูดเรื่องนี้ บอกว่าหลายท่านบอกว่าผมทำผิดไม่มีการตรวจสอบผมถูกตรวจสอบมาตลอดครับ มีเรื่องมาทุกครั้งฟ้องมาเป็นร้อยคดีแล้ว ผมก็ชี้แจงไป แล้วก็จัดผู้แทนไปแก้คดีต่างๆ 300-400 คดีแล้วมั้ง นี่ประยุทธ์ว่างี้ ผมไม่ถูกตรวจสอบตรงไหน ผมไม่เข้าใจปปช.ผมก็แจ้งทรัพย์สินไปแล้วครั้งที่แล้วที่บอกว่าผมไม่ได้แจ้งผมแจ้งไปแล้วจริงๆแล้วกฎหมายบอกไม่ต้องแจ้งแต่ผมแจ้งไป แต่เขาไม่เปิดเผยก็เป็นเรื่องของปปช.เข้าใจยัง นะแหมพูดอยู่ได้ ออกมาตัดพ้อต่อว่า ขณะที่การปฏิรูปกองทัพปรับลดกำลังพลลงเนี่ย เพื่อให้มาสอดคล้องกับสถานการณ์ ประยุทธ์ก็ยินดีที่จะ ปรับลดกำลังพล กรณีเรือหลวงสุโขทัยล่มก็ตั้งกรรมการมาสอบแล้ว นะ ภายหลังพลเอกประยุทธ์ ได้พูดในสภาก็พูดเรื่องนี้ ได้พูดเรื่องนี้ พรรคก้าวไกล เขาก็ออกมา ในตอนที่ยังมีสภา นะ ออกมาครับ เขาจะเอาหลักฐานการทุจริตเรือดำน้ำและเหตุการณ์กราดยิงที่จังหวัดนครราชสีมาพร้อมจะเรียกผู้เสียหายไปพบนายก อย่าหลบก็แล้วกันนะตอนนั้นก็มีเรื่องกันอยู่ นะแต่ประยุทธ์ก็ออกมาชี้แจงว่าเขาเนี่ย ขาวสะอาดบริสุทธิ์ เอาเดี๋ยวรู้กัน นะเดี๋ยวรู้กัน ฝ่ายรัฐบาลที่จะขึ้นไปเป็นนายกคนที่30คือคุณพิธา คุณโรม รังสิมันเขาบอกเดี๋ยวรู้กัน เดี๋ยวรู้กัน นะว่าจะสะอาดบริสุทธิ์แค่ไหนอะไรยังไง เดี๋ยวรู้กันเพราะ เขาก็เตรียมที่จะดำเนินการแล้วครับ ดำเนินการแล้ว ลงหลังเสือ จะลงยังไงของพลเอกประยุทธ์ พลเอกประยุทธ์บอกว่าลงหลังเสือ หลายนายกถูกเสือกัดมีเยอะ แต่พลเอกประยุทธ์บอกว่าผมจะลงหลังเสือ ผมต้องฆ่าเสือก่อน อ้าวงานนี้ ตามดูกันครับ มันบลหึ่มก่อนแล้วกันพี่น้องทั้งหลาย นี่ก็คือข่าวทะลุไมค์ ประยุทธ์จะติดคุก หรือลี้ภัยเอาไงตู่ ลี้ภัยจะไปอยู่ซาอุดิอาระเบีย หรือจะไปอยู่ที่ไหนถ้าสมมุติว่าอีจะลี้ภัย หรือว่าจะสู้คดี จะกล้าสู้คดีหรือไม่ นะ แต่ ทักษิณชินวัตรเขาประกาศแล้วว่าเดือนหน้าเนี่ย เขามาแน่ครับ กลับไทยแน่ครับเดือนหน้านี้ อิงจะเป็นคนบอกลูกสาวอุ๊งอิ๊งว่าที่นายกเหมือนกันถ้าพิธาพลาด อุ๊งอิงจะบอกวันเวลา คือทักษิณเนี่ย อีคิดไกล อีคิดว่ายังไงเนี่ยพิธาลิ้มเจริญรัตน์ไม่ผ่านนายกคนที่30ทีนี้เบื้องลึกเนี่ยเบื้องหน้าอีกเรื่องนึง ละครเรื่องนี้อีกเรื่องนึง ให้ชลน่านไปกอดไปจับไม้จับมือไปโอ้โหแสดงความหวานแหววเหมือนนิยายช่องเหมือนละครช่องสาม โอ้ยเขารักกันจริงสองพรรคก้าวไกลเพื่อไทยเขารักกันจริงแต่เบื้องหลังเนี่ย อีแมวอีทำงานตลอด อีถึงประกาศวันนี้ไงกลับไทยแน่กรกฎานี้ ทักษิณย้ำ นี่เป็นข่าวพาดหัววันนี้ของหนังสือพิมพ์ข่าวสดซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ที่ใกล้ชิดพรรคเพื่อไทย ใกล้ชิดทักษิณที่สุด ฉะนั้นจะดูข่าวทักษิณต้องดูมติชนหรือว่าดูข่าวสด นะหรือดูสำนักข่าวที่เขาอยู่ใกล้ชิด แล้วจะรู้ ถามว่าความเป็นนักการเมืองเนี่ย ความเป็นพรรคการเมืองเขาก็ต้องเตรียม ถ้าเกิดพิธาพลาด พิธา พรรคก้าวไกลมีแคนดิเดตนายกคนเดียว พลาดก็จบเลย โอกาสเป็นรัฐบาลมีแต่ไม่ใช่นายก ฉะนั้นซีกที่จะเป็นนายก ของพรรคเพื่อไทยมีอยู่สองคน คนที่หนึ่งคือลูกสาวคุณอุ๊งอิ๊ง คนที่สองคือคุณเศรษฐา ทวีสิน แต่ อุ๊งอิ๊งมีภาษีดีกว่าเพราะคือลูกสาว ฉะนั้นอุ๊งอิ๊งจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สอง นี่คือเป้าหมายข้างหน้า และโทนี่เขาอ่านเกมออกเมื่อเขาอ่านเกมออกเขาก็กำหนดการกลับไทยได้ในเดือนหน้า นะ เขากำหนดการกลับไทยได้ในเดือนหน้าครับและยืนยันว่ากลับแน่ กลับแน่แต่วันเวลาเนี่ย จะให้อุ๊งอิ๊งเป็นคนบอกว่าจะกลับกี่โมงกี่ยามกลับตอนไหน เอาเครื่องบินส่วนตัวมาลงที่สนามบินสุวรรณภูมิ กี่โมงนี่เขาพูดมาครั้งที่105แล้วครับ105ครั้งแล้วแต่อย่าไปว่าอีกลับแน่เราก็คิดถึงแกเหมือนกันอยากให้แกมาช่วย ประเทศชาติมาเป็นที่ปรึกษาให้กับคณะรัฐบาลชุดใหม่ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงจากชุดเก่าไปสู่ชุดใหม่นี่ว่ากันตามฟอร์มว่ากันตามเสียงของประชาชนที่เขาฉันทานุมัติเรียบร้อยแล้ว พรรคก้าวไกล14ล้านเสียง พรรคเพื่อไทย10ล้านเสียงรวมกันเป็น 25-26 ล้านเสียง ครึ่งค่อนประเทศแล้ว นี่คือคนครึ่งค่อนประเทศที่เขาอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงครับพี่น้องทั้งหลายครับ ตามดูกัน ตามดูกันยาวๆ ผมจะเอาเบื้องหลังมาขุดให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟังกันในรายการข่าวทะลุไมค์ อ้าวเรื่องของวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับวันอาทิตย์ตั้งแต่เมื่อวานแล้วพรุ่งนี้ก็จะหยุดชดเชยอีก1วัน แต่ศูนย์สุขภาพเบต้าวันเนี่ย เปิดขายทุกวันโทรศัพท์เข้าไปเถอะครับ โทรศัพท์เข้าไปสั่งซื้อ เบต้าวัน จากศูนย์สุขภาพเบต้าวันซึ่งเป็นสารสกัดจากเบต้ากลูแคนที่ศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์สมศักดิ์วรคามินอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุข ยืนยันชัดเจนว่ามันดีที่สุดในโลก เป็นตำราครับ ตำราเล่มนี้จัดจำหน่ายโดยศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยภูมิใจเสนอเลย เพราะมันเป็นผลงานของมหาลัยหลายสิบมหาลัยยืนยันชัดเจนตรงกันในหลายประเทศ ว่ามันดีที่สุดผลงานง่ายๆก็คือกินเข้าไปแล้วมันสร้างภูมิต้านทาน เมื่อคนเรามีภูมิต้านทานการเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็ยาก เพราะเรามีภูมิต้านทาน นอกจากนั้น มันยังสร้างเซลล์เพชฌฆาต อะไรที่แปลกปลอมมาในร่างกายมันฆ่าทิ้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเชื้อราไวรัสปรสิต นะอย่างหนังสือเล่มนี้ตำราเล่มนี้เขาเขียนไว้เลยหน้าปก เบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลก นะมะเร็งไขมันอุดตันในหลอดเลือดเบาหวานตับอักเสบเชื้อราแผลจากการผ่าตัดปอดบวมโรคเอดส์และข้างในยังมีอีกนะครับ นะเล่มหนาเบ้อเริ่มเลยผมคงไม่ได้อ่านให้หมดหรอกเอาเป็นบางตอนบางอันเพื่อมาเล่าให้ฟังอยากจะทราบไปซื้อหนังสือเล่มนี้หรือ เข้าไปใน Google มันจะบอกรายละเอียด ผู้จัดจำหน่ายมีเยอะ แต่จะซื้อของแท้แน่นอน ซึ่ง เป็นสารสกัดจากยีสต์ขนมปัง จากสหรัฐอเมริกาที่สั่งเข้ามาบรรจุในนี้โดยแคปซูลอย่างดีผมสั่งแคปซูลอย่างดีให้เลย นะแล้วจัดจำหน่ายมาเป็น10 ปีแล้ว โปรโมชั่นโปรมีเหมือนเดิมซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวดแล้วท่านได้ของแท้อย่าไปซื้อที่อื่นเราไม่มีวางขายที่ไหนทั้งนั้น นะไม่มีวางขายในร้านขายยาที่ไหน นะมีแต่เตรียมที่จะออกขายต่างประเทศตอนนี้มาเป็นเซลล์ของ ตัวเองแล้วครับไม่ใช่เซลล์ของประเทศนะเพราะว่าเอาก็ยังไม่รู้แล้ว นะผลการเลือกตั้งเป็นยังไงเขาก็ประกาศเป็นทางการแต่ยังไม่รับรอง บัญชีรายชื่อสสมีรายชื่อเขาก็บอกว่ายังไม่สิ้นสุด ยังคำนวณไม่สิ้นสุดนี่เขาว่าอย่างนี้ ถามว่ามีความหวังไหมมีไม่มีผมไม่ได้สนใจอะไรหรอกครับ ไม่ได้สนใจอะไรหรอกครับ มันหมดความหวังก็ปิดประตูพรรคไงก็จบไง จบตรงนั้นนะเมื่อประชาชนไม่ใช้เราเราก็จบแต่อย่าเพิ่งมาดูถูกดูแคลนมาซัดมาแซะผมโอ้ยไอ้สสสอบตกไอ้นู่นไอ้นี่ มันไม่มีแล้วครับ ก็ได้คะแนนมา 7-8 หมื่น นะ71พรรคก็อยู่ในลำดับที่20กว่า ก็เกิดมาก็2 เดือนน่ะ รวมใจไทยเกิดมาแค่2 เดือนนี่ยังไม่3 เดือนเลย เอาแค่นี้แหละนะ ก็ว่ากันพรุ่งนี้เช้าเหมือนเดิม ก็ ขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับหลายท่านที่ติดตามบุญรวีและข่าวทะลุไมค์สวัสดีครับท่านผู้ชม